พระองค์ต้องการจะประกาศว่าเมืองกุสินาราในสมัยก่อนเป็นเมืองใหญ่ มีกษัตริย์ปกครองชื่อว่ามหาสุทัศมหาสุทัศนะมีเมืองหลวงชื่อว่ากุสาวดี เป็นเมืองใหญ่ และพระองค์เคยเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ที่นี่ ต้องการจะประกาศว่าเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมือง กุสาวดีเป็นเมืองของพระเจ้ามหาสุทัศนะคือพระองค์เอง ที่เป็นพระเจ้ามหาสุทัศนะนะ แล้วก็เสด็จมาที่นี่ สุภัททะนะ สุภัททะเนี่ยเป็นปัจฉิมสาวกเป็นพุทธเวไนย ถ้าไม่เสด็จมาที่นี่สุภัททะจะไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรมก็เลยมาโปรดสุภัททะ แล้วก็ประการที่สามกษัตริย์จะมาแย่งพระบรมสารีริกธาตุเลือดนองแผ่นดิน อยู่ที่นี่มีโทนพราหมณ์อยู่ โทนพราหมณ์ก็จะแบ่งให้ ก็ปรากฏว่าโทนพราหมณ์ออกมาแบ่งจริงๆ โทนพราหมณ์ก็ มาประกาศว่าพระพุทธองค์ทรง สรรเสริญขันติธรรมการที่ท่านทั้งหลายจะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน ด้วยพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไม่สมควรนะ แล้วก็เสนอตนเป็นผู้แบ่ง กษัตริย์ทั้งหมดจะยินยอมไหมเมื่อโทนพราหมณ์กล่าวดังนั้นบรรดากษัตริย์ซึ่งเกรงใจโทนพราหมณ์อยู่แล้วนะ ก็ยินยอมให้โทนพราหมณ์เนี่ยแจกพระบรมสารีริกธาตุ โทนพราหมณ์ก็ ใช้แล่ง หรือเรียกว่าทนานเนี่ยนะตวงพระบรมสารีริกธาตุได้แปดส่วน ส่วนละสองทนานนะ ส่วนที่หนึ่ง กษัตริย์มัลละเมืองกุสินารา นำเอาไปสร้างเจดีย์บรรจุที่เมืองกุสินารา ส่วนที่สองกษัตริย์มังละมันละเมืองปาวา นำเอาไปสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองปาวา อีกส่วนหนึ่ง เจ้าฤชวีเมืองวัดแฟน เจ้าฤชวีนะเมืองไวยสาลีนะ นำเอาไปสร้าง เจดีย์บรรจุไว้ที่เมืองไวยสาลี ส่วนที่สี่พระเจ้าอชาตศัตรูนะ นำเอาไปสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่ เมืองราชคฤห์ แล้วก็ กษัตริย์ แคว้น สากยะนะเจ้าสากยะ ได้ไปส่วนหนึ่งเอาไปสร้างเจดีย์บรรจุไว้ที่กรุงกบิลพัส แล้วก็ แคว้นโกริยะกษัตริย์รามคาม นำเอาไปสร้างเจดีย์ไว้ที่รามคาม แล้วก็ ตรงนี้ยังอยู่นะ จากนั้นก็ กษัตริย์ ถูริยะนะ นำเอาไปสร้างเจดีย์ที่ อะไรอะ แฟน แฟนอะไรไม่รู้จำไม่ได้เลย แฟนแฟน มหาพราหมณ์นำเอาไปสร้างบรรจุไว้ที่ เมืองอัลลกปะ กษัตริย์ถูริยะ นำเอาไปสร้างไว้ที่ เมืองอะไรโมริยะหรือเมืองอะไรเนี่ยนะ ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะเดี๋ยวแปดหัวเมืองพอดีเลย ปรากฏว่าเมื่อ บรรดากษัตริย์นำพระบรมสารีริกธาตุไปแล้วเนี่ย พระมหากัสสปะก็ตรวจดูด้วยอนาคตังสยาน ว่าบรรดาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย บรรดากษัตริย์เนี่ย ไม่สามารถจะรักษาได้เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะตอนที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย พอเปิดห่อพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยสลดพระทัยนะ เศร้าพระทัย เมื่อกำลังเศร้าพระทัยก็เผลอเลออยู่ โทนพราหมณ์ก็หยิบเอาส่วนหนึ่ง พระธาตุเขี้ยวแก้ว พระธาตุเขี้ยวแก้วด้าน ฝาข้างบน เหน็บเอาไว้ที่มวยผม ท้าวสักกะมองเห็นอยู่ว่าโทนพราหมณ์ไม่สามารถดูแลรักษาได้ ก็เลยมาอัญเชิญเนี่ยเอาไปบรรจุไว้จุฬามณี ปัจจุบันนี้อยู่ที่จุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ แล้วก็ เมืองสุดท้ายนะ มาก็ได้แต่เฉพาะที่เท่าไป นำเอาไปบรรจุ เป็น เป็น อังคารสถูปเนี่ย ตอนนี้พระมหากัสสปะ มองดูด้วยอนาคตังสยานว่ากษัตริย์ทั้งหมด ไม่มีบารมี ที่จะ รักษาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยให้ปลอดภัยนะ ก็นำเรื่องนี้ เข้า ทูลรายงานพระเจ้า พระเจ้าชาติศัตรู ให้พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ย กระทำธาตุนิทานนำเอาพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดเนี่ยมาฝังไว้ในเมืองราชคฤห์ พระเจ้าชาติศัตรูบอกว่าการกระทำธาตุนิทานเนี่ยพระองค์ทำได้ แต่การไปนำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาจากหัวเมืองต่างๆพระองค์ทำไม่ได้ พระมหากัสสปะก็ ทูลว่า หน้าที่การกระทำธาตุนิทานเป็นหน้าที่ของพระองค์ ส่วนหน้าที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเป็นหน้าที่ของอาตมา จากนั้น พระมหากัสสปะก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาด้วยอภิญญาจิตนะก็เรียกเอามาหมดเลยทุกแห่ง แม้แต่ในราชคฤห์ก็เอามาด้วยนะ แล้วยกเว้นที่รามคามอย่างเดียว เพราะที่รามคามเนี่ย นาคเขาบูชาอยู่ ต่อไปจะไปอยู่ในนาคพิภพนะ แล้วต่อจากนาคพิภพก็จะไปอยู่เกาะลังกา ปัจจุบันนี้ไปอยู่เกาะลังกาแล้วนะ นี่คือประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระบรมสารีริกธาตุนะ ที่ มีอยู่ ที่ที่รามคามนะ เมืองรามคามคือเมือง เทวทหะนะ แคว้นโกริยะนะ แคว้นโกริยะ เมืองเทวทหะ กษัตริย์รามคาม เป็นเมืองที่นะ ส่วน แคว้นสากยะเนี่ย เป็นเมืองของน้องนะพระราชบุตรสี่กับพระราชธิดาทั้งสี่ อภิเษกสมรสกัน แล้วก็ กษัตริย์นั้นก็ สืบสันตติวงศ์ ครองราชสมบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน มาถึง ยุคของพระเจ้าสนชัย พระนางผุสดีพระเวสสันดร เมืองนี้ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น เมืองเชตุดรนะแคว้นสีพีนะ กษัตริย์ก็คือกษัตริย์สัญชัย กับพระนางผุสดี แล้วก็พระเวสสันดร แล้วก็เมื่อ พระเวสสันดร กลับมาจากเขาวงกต พระชาลีกับพระกันหาก็อภิเษกสมรสกัน อภิเษกสมรสกันเอง จากนั้น ก็สืบต่อกษัตริย์มา เป็นเวลาช้านานสืบสันตติวงศ์สืบต่อกันมานะแล้วก็มาถึง ยุคของ พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยนะ ก็ เมืองนี้ก็กลับมาเป็นเมืองกบิลพัสเหมือนเดิม รู้สึกจะ พระเจ้า ชัยเสนะนะพระนางกัญจนานะประวัติต้องต้องไปดูตรงนี้เอาหน่อยนะ ประวัติของของพระวงศ์ ของพระเจ้าสุทโธทนะ ส่วนพระนางสิริมหามายาเนี่ย เป็นพระราชธิดา ใน ส่วนของโกริยวงศ์นะ แล้วก็พระเจ้าสุทโธทนะ ก็เป็นพระราชบุตรอยู่ในส่วนของสากยวงศ์แล้วก็อภิเษกสมรสกัน แล้วก็ อยู่ต่อมา พระนางสิริมหามายาเนี่ย เมื่อได้อภิเษกกับพระเจ้าสุทโธทนะแล้วเนี่ย ก็มีพระราชบุตรคือพระสิทธัตถราชกุมาร ก็คือ พระโพธิสัตว์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพวกเราที่อุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือการ สืบต่อกันไปสืบต่อกันมานะ อันนี้เมื่อประสูติการแล้วก็จะต้อง อยู่ในพระราชวังจนกระทั่ง อะไรอ่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อยมาเล่าต่อในวันต่อไปนะ ห้าวันเป็นอย่างไรเนี่ยทำนายทายทัก เจ็ดวันเป็นอย่างไรเนี่ยนะ แล้วก็ ต่อจากนั้นเนี่ย พระชนมายุสิบหกปีเนี่ยก็อภิเษกสมรสกับพระนางพิมพา พระชนมายุยี่สิบเก้าปีก็เสด็จมหาภิเนษกรมนะ แล้วจากนั้นจึงวนมาอยู่ที่นี่ตรัสรู้ที่นี่นะก็เอาไว้อีกหนึ่งตอนดีกว่านะ เอาไว้อีกหนึ่งตอน เราจะได้รายละเอียดทั้งหมดในการเดินทางมาในคราวครั้งนี้นะ มาฟัง พระประวัติการบำเพ็ญ พุทธกาลกธรรมบำเพ็ญบารมี ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ว่าท่านบำเพ็ญบารมีกันอย่างไร เราได้ฟังแล้วจะทำให้เราเกิดกำลังใจ ในการที่จะ ปฏิบัติธรรมนะ ตามรอยบาท ของพระองค์ท่าน วันนี้พอสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ทุกๆท่าน มีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกทุกท่านทุกท่านเทอญ ไหว้พระ